สวัสดีค่ะ มายนะคะ นักศึกษาแพทย์แผนไทยค่ะ มาเรียนรู้ดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทยใน EP ที่ 12 กันต่อเลยนะคะสำหรับสูตรสมุนไพรในการดูแลผู้ที่เป็นต้อหิน ต้อเนื้อ ต้อลม หรือหยากไย่ในตา เคืองตาน้ำลายไหลนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. ดอกอัญชันสดหรือแห้ง 100 กรัม 2. ใบหม่อนสดหรือแห้ง 15 กรัม 3. เนื้อสับปะรด 100 กรัม 4. น้ำ 6 ลิตร วิธีการทำนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีเนาะ เลือกใช้ตามความสะดวกได้เลยค่ะ 1 เลยก็คือ ให้นำสมุนไพรมาต้มจนเดือดกรองเอาแต่น้ำ 2 นะคะนำสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ วิธีการรับประทานเนาะก็ให้รับประทานหลังอาหารเช้าเย็นครั้งละ 1 แก้วกาแฟ หรือประมาณ 60 มิลลิลิตร ทานต่อเนื่อง 120 วัน สำหรับผู้ที่มีอาการนะคะ ให้งดอาหารดังนี้ค่ะ ก็คือไก่ ไข่ไก่ ของหมักดอง เส้นหมี่ ของเย็นทุกชนิด รวมถึงน้ำเย็นด้วยนะคะ ชากาแฟ แอลกอฮอล์ บุหรี่ ให้กินได้เฉพาะพวกปลาที่มีเกล็ด ปลาไม่มีเกล็ดนี่คือห้ามนะคะ ผักผลไม้ แล้วก็น้ำไม่เย็นค่ะ